สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลงานการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับเจ็ดจะมานำเสนอการอ่านบทอาขยานผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดที่ช่วยให้นักเรียนได้ฝึกการอ่านออกเสียง ฝึกการใช้วรรณยุกต์สระและพยัญชนะไทยอย่างถูกต้องและยังเป็นบทที่น่าสนใจ เพราะมีคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนทั้งหมด ยี่สิบ คำ ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้และจดจำการใช้สระไอไม้ม้วนได้อย่างแม่นยำ ขอเชิญทุกท่านรับชมผลงานของนักเรียนได้เลยค่ะ อย่าลืมทบทวนบทเรียน ฝึกอ่านฝึกเขียน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ